ที่เอาไว้นะคะ ซื้อที่เอาไว้เนาะ แล้วท่านก็อายุมากแล้วไม่ทำนาน้ำมาจากเขื่อนศาลานาตาวนะคะศาลานาตาวก็จะมาทะลุวังหินนะคะไม่มีอะไรลงเลยนะคะดู สี่ไร่ สี่ไร่ถ้าเกี่ยวเองก็ ไม่ได้เสร็จง่ายนะคะ ก็ใช้เวลา น้ำมาจากเขื่อนศาลานาตาวนะคะศาลานาตาวก็จะมาทะลุวังหินนะคะฉลากพัดนะคะเนาะ ก็ถ่ายให้ทำให้ดูแค่นี้นะคะพามาดูนาข้าวค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะคะขอบคุณมากมายสวัสดีค่ะ ถึงจะมีน้ำนะคะ รออีกนะคะรออีกว่า เอ่ออะไรนะ ช่วง ถึงจะมีน้ำนะคะ รออีกนะคะรออีกว่า เอ่ออะไรนะ ช่วง สี่โมงเย็นก็ยังแดดขนาดนี้นะคะ รอดูข้าว ฝนก็ตกบ่อยแต่ว่าไม่มีน้ำ เป็นหน้าทงเด้อพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าโบชัญญาพามาเดินดูข้าว แต่ข้าวก็เกิดดีนะคะนานี้เนื้อที่สี่ไร่นะคะ ไม่มีอะไรลงเลยนะคะดู สี่ไร่ สี่ไร่ถ้าเกี่ยวเองก็ ไม่ได้เสร็จง่ายนะคะ ก็ใช้เวลา บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายไม่มีอะไรลงเลยนะคะดู สี่ไร่ สี่ไร่ถ้าเกี่ยวเองก็ ไม่ได้เสร็จง่ายนะคะ ก็ใช้เวลา <laughs> ไม่ถึงสองชั่วโมงใช่ไหมนะถ้าถ้าก็ไม่ติดโหลมถ้าถ้าไม่ติดโหลมข้าวงามนะคะข้าวงาม แต่ยังไม่มีน้ำจ้า ดู ต้นข้าวก็แข็งแรงดีนะคะไม่มีเพลี้ยหรืออะไรลงนะคะ ลักษณะของต้นข้าวเป็นต้นข้าวที่แข็งแรง ไม่มีเพลี้ยบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายเป็นหน้าธงเด้อพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าโบชัญญาพามาเดินดูข้าว แต่ข้าวก็เกิดดีนะคะนานี้เนื้อที่สี่ไร่นะคะ น้ำมาจากเขื่อนศาลานาตาวนะคะศาลานาตาวก็จะมาทะลุวังหินนะคะ นาตัวเองมันมีไม่เยอะนะคะก็มี มี เพื่อนบ้านนะคะที่เป็นข้าราชการ เขาซื้อพามาเดินดูต้นข้าว เนื้อที่ตรงนี้ก็สี่ไร่ แต่ไม่ใช่นาตัวเองแต่เป็นนาเช่านะคะ ก็ทำนาเช่าอยู่หลายแปลง <laughs> ไม่ถึงสองชั่วโมงใช่ไหมนะถ้าถ้าก็ไม่ติดโหลมถ้าถ้าไม่ติดโหลมข้าวงามนะคะข้าวงาม แต่ยังไม่มีน้ำจ้า น้ำนะคะแต่ก็ต้นข้าวก็ปีนี้เกิดดีนะคะเกิดดีเกิดเสมอดีมากเลยนะคะ แต่ยังไม่มีน้ำเนาะพามาเดินดูนะคะ ถึงจะมีน้ำนะคะ รออีกนะคะรออีกว่า เอ่ออะไรนะ ช่วง นาตัวเองมันมีไม่เยอะนะคะก็มี มี เพื่อนบ้านนะคะที่เป็นข้าราชการ ก็ซื้อมีน้ำทางนาโนนนะคะ ก็ออกมาเดินดูข้าวเนาะ เออหญ้าหญ้ากำลังเกิดเด้อนานี้นะคะเพราะว่า หว่านนานแล้วมีน้ำทางนาโนนนะคะ ก็ออกมาเดินดูข้าวเนาะ เออหญ้าหญ้ากำลังเกิดเด้อนานี้นะคะเพราะว่า หว่านนานแล้วจ้ะหว่านนานแล้วเนาะนี่ก็เห็นรอยรอยอยู่นะคะเห็นรอยน้ำ ไม่มีอะไรลงเลยนะคะดู สีไร่ สีไร่ถ้าเกี่ยวเองก็ ไม่ได้เสร็จง่ายนะคะ ก็ใช้เวลา ถึงจะมีน้ำนะคะ รออีกนะคะรออีกว่า เอ่ออะไรนะ ช่วงน้ำมาจากเขื่อนศาลานาตาวนะคะศาลานาตาวก็จะมาทะลุวังหินนะคะ ก็ปล่อยให้เช่านะคะ ก็เช่าทำไปนะคะพอได้ พอได้อยู่ได้กินเนาะบัวชัญญาก็พาเดินดู เนื้อที่บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายจ้าหวานนานแล้วเนาะนี่ก็เห็นรอยรอยอยู่นะคะเห็นรอยน้ำเป็นหน้าธงเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้าบัวชัญญาพามาเดินดูข้าว แต่ข้าวก็เกิดดีนะคะนานี้เนื้อที่สี่ไร่นะคะ น้ำมาจากเขื่อนศาลานาตาวนะคะศาลานาตาวก็จะมาทะลุวังหินนะคะพามาเดินดูต้นข้าว เนื้อที่ตรงนี้ก็สี่ไร่ แต่ไม่ใช่นาตัวเองแต่เป็นนาเช่านะคะ ก็ทำนาเช่าอยู่หลายแปลงน้ำนะคะแต่ก็ต้นข้าวก็ปีนี้เกิดดีนะคะเกิดดีเกิดเสมอดีมากเลยนะคะ แต่ยังไม่มีน้ำเนาะพามาเดินดูนะคะนะคะก็ปล่อยให้เช่านะคะ ก็เช่าทำไปนะคะพอได้ พอได้อยู่ได้กินเนาะบัวชัญญาก็พาเดินดู เนื้อที่จ้าหวานนานแล้วเนาะนี่ก็เห็นรอยรอยอยู่นะคะเห็นรอยน้ำ น้ำเขื่อนใหญ่ยังไม่มานะคะ ปกติแล้วเราจะรอน้ำจากเขื่อนทางอำเภอขุขันธ์นะคะ ถ้าทางอำเภอขุขันธ์มีน้ำแล้วเขาก็จะปล่อยนะไม่มีอะไรลงเลยนะคะดู สีไร่ สีไร่ถ้าเกี่ยวเองก็ ไม่ได้เสร็จง่ายนะคะ ก็ใช้เวลา ถึงจะมีน้ำนะคะ รออีกนะคะรออีกว่า เอ่ออะไรนะ ช่วงพามาเดินดูต้นข้าว เนื้อที่ตรงนี้ก็สี่ไร่ แต่ไม่ใช่นาตัวเองแต่เป็นนาเช่านะคะ ก็ทำนาเช่าอยู่หลายแปลงน้ำเขื่อนใหญ่ยังไม่มานะคะ ปกติแล้วเราจะรอน้ำจากเขื่อนทางอำเภอขุขันธ์นะคะถ้าทางอำเภอขุขันธ์มีน้ำแล้วเขาก็จะปล่อยนะ ถึงจะมีน้ำนะคะ รออีกนะคะรออีกว่า เอ่ออะไรนะ ช่วงน้ำมาจากเขื่อนศาลานาตาวนะคะศาลานาตาวก็จะมาทะลุวังหินนะคะมันจะมีน้ำช่วงบุญ บุญเข้าสากนะคะเดี๋ยวเข้าร่มก่อนร้อนมากเลย จะมีน้ำทุกปีก็จะเป็นช่วงบุญเข้าสาก หรือว่าภาษากลางเขาเรียกที่เอาไว้นะคะซื้อที่เอาไว้เนาะ แล้วท่านก็อายุมากแล้วไม่ทำนาข้าวก็เกิดดีดีอยู่นะคะนี่ก็ถือว่าเกิดดี แต่ยังไม่มีน้ำ พี่น้องจ๋า ว่าท่านมีน้ำจ้ะแปลกมากเลย ปีนี้ไปมีน้ำทางนาโนนนะคะ ก็ออกมาเดินดูข้าวเนาะ เออหญ้าหญ้ากำลังเกิดเด้อนานี้นะคะเพราะว่า หว่านนานแล้วที่เอาไว้นะคะซื้อที่เอาไว้เนาะ แล้วท่านก็อายุมากแล้วไม่ทำนาเป็นหน้าธงเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้าบัวชัญญาพามาเดินดูข้าว แต่ข้าวก็เกิดดีนะคะนานี้เนื้อที่สี่ไร่นะคะ นะคะก็ปล่อยให้เช่านะคะ ก็เช่าทำไปนะคะพอได้ พอได้อยู่ได้กินเนาะบัวชัญญาก็พาเดินดู เนื้อที่รอน้ำนะคะปีนี้ก็รอน้ำเช่นเคย พามาเดินเลาะเลาะดูนะคะอู้แดด แดดร้อน นี่ขนาดสี่โมงเย็นนะคะสี่โมงเย็นที่เอาไว้นะคะซื้อที่เอาไว้เนาะ แล้วท่านก็อายุมากแล้วไม่ทำนา แต่ถ้าใช้รถก็ไม่ถึง ไม่ถึงสี่ชั่วโมง <laughs> ถึงจะมีน้ำนะคะ รออีกนะคะรออีกว่า เอ่ออะไรนะ ช่วง ถึงจะมีน้ำนะคะ รออีกนะคะรออีกว่า เอ่ออะไรนะ ช่วง <laughs> ไม่ถึงสองชั่วโมงใช่ไหมนะถ้าถ้าเขาไม่ติดโหลมถ้าถ้าไม่ติดโหลมข้าวงามนะคะข้าวงาม แต่ยังไม่มีน้ำจ้า น้ำเขื่อนใหญ่ยังไม่มานะคะ ปกติแล้วเราจะรอน้ำจากเขื่อนทางอำเภอขุขันธ์นะคะถ้าทางอำเภอขุขันธ์มีน้ำแล้วเขาก็จะปล่อยนะ แต่ถ้าใช้รถก็ไม่ถึง ไม่ถึงสี่ชั่วโมง <laughs> ไม่มีอะไรลงเลยนะคะดู สี่ไร่ สี่ไร่ถ้าเกี่ยวเองก็ ไม่ได้เสร็จง่ายนะคะ ก็ใช้เวลา สี่ไร่ตรงนี้ ถ้ามีน้ำก็ดีเนาะแต่ว่าปีนี้ทำไมมีน้ำช้าจังเลย แต่ว่าข้าวก็งามนะคะข้าวก็งามอยู่ที่เขาตกมาแล้วเขาก็ขังเนาะแต่ตอนนี้เขาแห้งไปแล้วเพราะว่าฝนทิ้งช่วงนะคะวันนั้นก็ตกแต่ว่าตกไม่แรงก็ ก็จะไม่มี ต้นข้าวก็แข็งแรงดีนะคะไม่มีเพลี้ยหรืออะไรลงนะคะ ลักษณะของต้นข้าวเป็นต้นข้าวที่แข็งแรง ไม่มีเพลี้ยเป็นหน้าธงเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้าบัวชัญญาพามาเดินดูข้าว แต่ข้าวก็เกิดดีนะคะนานี้เนื้อที่สี่ไร่นะคะ รอน้ำนะคะปีนี้ก็รอน้ำเช่นเคย พามาเดินเลาะเลาะดูนะคะอู้แดด แดดร้อน นี่ขนาดสี่โมงเย็นนะคะสี่โมงเย็นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พามานาอีกแล้วจะมาดูข้าวอีกนาหนึ่งนะคะ นานี้ยังไม่มีน้ำเลย ขนาดว่าพามาเดินดูต้นข้าว เนื้อที่ตรงนี้ก็สี่ไร่ แต่ไม่ใช่นาตัวเองแต่เป็นนาเช่านะคะ ก็ทำนาเช่าอยู่หลายแปลงรอน้ำนะคะปีนี้ก็รอน้ำเช่นเคย พามาเดินเลาะๆดูนะคะอู้แดด แดดร้อน นี่ขนาดสี่โมงเย็นนะคะสี่โมงเย็น นาตัวเองมันมีไม่เยอะนะคะก็มี มี เพื่อนบ้านนะคะที่เป็นข้าราชการ เขาซื้อน้ำเขื่อนใหญ่ยังไม่มานะคะ ปกติแล้วเราจะรอน้ำจากเขื่อนทางอำเภอขุขันธ์นะคะถ้าทางอำเภอขุขันธ์มีน้ำแล้วเขาก็จะปล่อยน้ำไร่ตรงนี้